Welcome back to the channel ทุกคนพร้อมลุยกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองกันหรือยัง วันนี้เรามีหนึ่งในรถกระบะที่ร้อนแรงที่สุดของปีนี้มาเล่าให้ฟัง นี่คือ Toyota Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ทั้งดุดันล้ำสมัยและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณเป็นสายออฟโรด สายเดินทางไกล หรืออยากรู้ว่ากระบะรุ่นใหม่จาก Toyota จะพัฒนาไปไกลแค่ไหนคุณมาถูกที่แล้ว เอาล่ะไปเริ่มกันเลย Toyota Hilux เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักในฐานะกระบะที่แข็งแกร่ง เชื่อถือได้และทนทานสุดๆ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ตัดสินใจยกระดับอีกครั้งด้วยการเปิดตัว Hilux Travo ที่มาพร้อม ดี เอ็น เอ ใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะภายนอกมาในลุคที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด เส้นสายคมขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมช่องดักอากาศทรงสปอร์ต ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมช่วยให้ตัวรถดูโหดและทันสมัยมากขึ้นกว่าที่เคย ด้านข้างโชว์ความเป็นกระบะอเนกประสงค์ที่พร้อมใช้งาน มาพร้อมซุ้มล้อบึกบึนล้ออัลลอยทรงใหม่และระยะความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้ลุยเส้นทางทุรกันดารได้มั่นใจขึ้น ส่วนด้านท้ายก็ออกแบบให้ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์ พร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดอยู่ภายในและระบบขับเคลื่อน Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้ทั้งแรงและฉลาดขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างมาก ใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดมาแบบจัดเต็มตั้งแต่รอบต่ำ ให้การเร่งแซงที่มั่นใจขึ้นและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นด้วย เทคโนโลยีใหม่ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ช่วยให้ Travo สามารถจัดการกับเส้นทางโหดๆได้สบายขึ้นไม่ว่าจะเป็นโคลนหินทางชันหรือทางลื่นพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบที่ปรับตามสถานการณ์โดยอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่อย่างมาก ช่วงล่างก็ถูกปรับเซตใหม่ให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนลูกรังรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo ใหม่ก้าวไปอีกระดับ Toyota ออกแบบภายในให้มีความเป็นพรีเมียมมากขึ้น แต่ยังคงความทนทานแบบรถใช้งานไว้ วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีขึ้นเบาะออกแบบให้รองรับสรีระมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าต้องขับทางไกลหน้าจอ Infotainment แบบใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมระบบเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมาตรวัดดิจิทัลที่ช่วยให้ผู้ขับดูข้อมูลได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ยกระดับขึ้น เช่นกล้องรอบคันระบบเตือนมุมอับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้า รวมทั้งระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่จะช่วยปกป้องคุณในทุกสถานการณ์ แม้ในเส้นทางที่ท้าทาย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Travo คือพื้นที่เก็บของและความอเนกประสงค์โตโยต้าเข้าใจดีว่าผู้ใช้กระบะต้องการทั้งความลุยและความคุ้มค่า กระบะท้ายถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น มีช่องเก็บของซ่อนหอลายจุด และยังมีปลั๊กไฟในกระบะให้ชาร์จอุปกรณ์เวลาไปตั้งแคมป์หรือทำงานในพื้นที่ห่างไกล เรียกได้ว่าเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานและไลฟ์สไตล์ สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo น่าสนใจกว่าคือมันไม่ใช่แค่ Hilux รุ่นตกแต่งแต่เป็นรุ่นใหม่ที่มาพร้อมแนวคิดใหม่ทั้งหมด ทั้งความสปอร์ตทนทานเทคโนโลยีล้ำและ feel ลุยแบบแท้จริงเหมาะทั้งกับสายออฟโรดนักเดินทางหรือแม้แต่คนที่อยากได้กระบะคันเดียวจบทุกการใช้งาน ถ้าคุณอยากตามทุกอัปเดตรถใหม่รถลุยและเทคโนโลยียานยนต์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไป